สวนสัตว์ดุสิตเขาดินวนา ทำหน้าที่ให้ความรู้ด้านสัตว์ป่าและสถานที่พักผ่อนหย่อนใจมาถึง 76 ปีแล้ว จากสวนสัตว์ดุสิตเมื่อปี 2481 จนมาเป็นองค์การสวนสัตว์เมื่อปี 2497 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อปี 2506 จนถึงปัจจุบัน สวนสัตว์ไทยมีพัฒนาการและเติบโตมาอย่างยาวนาน ปัจจุบันก้าวสู่ความเป็นสากล ปัจจุบันองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์มีสวนสัตว์อยู่ในความดูแลทั้งหมด 7 สวนสัตว์ 1 โครงการ มีสัตว์หายากหลากหลายชนิด เรามาดูกันสิว่าสวนสัตว์แต่ละแห่งมีอะไรที่ Amazing เริ่มจากสวนสัตว์ดุสิตก่อนเลย เก่าแก่ที่สุดในอาเซียน เคยเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังดุสิตสมัยรัชกาลที่ 5 ถือเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญของไทย นี่คือต้นสักประวัติศาสตร์ อนุสรณ์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเดนมาร์ก เมื่อเจ้าชายวาลดิมาร์ทรงปลูกไว้เมื่อครั้งเสด็จมาเป็นพระราชอาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และใครจะรู้บ้างว่า นี่คือหลุมหลบภัยสาธารณะสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่ปัจจุบันยังคงความสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย สวนสัตว์ดุสิตมีเจ้าเพชร เก้งเผือกหนึ่งเดียวที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ มะลิแม่ฮิปโปลูกดกให้ลูกมาแล้วถึง 14 ตัว และคุณเชื่อหรือไม่ นี่คือฝูงละมั่งพันธุ์ไทย สัตว์ป่าสงวนของไทยที่สูญพันธุ์ไปแล้วจากธรรมชาติ แต่กลับมาอีกครั้งจากฝีมือการเพาะขยายพันธุ์ขององค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ และสุดยอดของสัตว์สีสวยที่สุดในโลก ค่างห้าสี คุณรู้หรือไม่ว่าที่นี่เป็นศูนย์เพาะขยายพันธุ์ค่างห้าสีที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีค่างห้าสีที่เกิดจากศูนย์นี้กว่า 60 ตัวมาแล้ว ห่างจากกรุงเทพเพียง1 ชั่วโมง คุณจะพบกับสวนสัตว์เปิดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ในพื้นที่กว่า 5,000 ไร่ ที่รวบรวมสัตว์ป่าหายากหลากหลายสายพันธุ์ ทั้งสัตว์จากทวีปแอฟริกา ฮิปโปแคระ เมียแคท สัตว์ที่มีการตื่นตัวระแวดระวังภัยอยู่ตลอดเวลา แรคคูนช่างสงสัย และจระเข้เคแมน ที่เล็กแต่ปราดเปรียวจากทวีปอเมริกาเหนือ รวมทั้งเจ้าตัวนี้ ตัวกินมดยักษ์จากอเมริกาใต้ ที่นี่ยังรวบรวมสัตว์จากทวีปออสเตรเลียไว้มากที่สุด รวมทั้งสัตว์น่าฉงนจากหมู่เกาะมาดากัสการ์ คือเจ้าลีเมอร์นั่นเอง น่าตื่นเต้นไปกับฝูงละมั่งพันธุ์ไทย ที่เกิดจากการเพาะพันธุ์ฝูงใหญ่ที่สุดในโลก พร้อมกับสัมผัสฝูงนกกาบบัวนับร้อย บินพาเหรดเหนือน้ำ มหัศจรรย์ไปกับหุบเสือป่า แหล่งรวบรวมสัตว์ประเภทเสือและแมวจากทุกมุมโลก จากชลบุรีขึ้นเหนือไปสวนสัตว์ CHIANGMAI พบกับสวนสัตว์ที่มีภูมิประเทศติดเชิงเขาที่ร่มรื่น พบกับทูตสันถวไมตรีไทยจีน ช่วงกับลินหุย แพนด้าคู่ขวัญ ผู้พลิกสถานการณ์ท่องเที่ยวไทยให้บรรเจิดและโด่งดังเป็นพลุแตก เมื่อให้กำเนิดลิ้นปิ่ง ทูตแพนด้าน้อยที่ครองใจคนไทยทั้งประเทศ สัตว์ที่มีรูปร่างน่ารักเหมือนตุ๊กตา โคอาล่า สัตว์มหัศจรรย์ที่ไม่ชอบกินน้ำ กินแต่ใบยูคาลิปตัสก็อวบอ้วนได้ เจ้าตัวนี้มีอยู่ครอบครัวเดียวเท่านั้นในประเทศไทย จากแอฟริกาตัวคล้ายหนู มีชื่อว่าไฮแร็กซ์หรือชื่อไทยว่ากระต่ายหิน แรดอินเดีย สัตว์ตัวใหญ่ยักษ์มีหนังหนาคล้ายเสื้อเกราะของนักรบ แต่น่าอัศจรรย์วิ่งเร็วไม่แพ้ใคร น่าแปลกใจที่มีปลาฉลามมาว่ายอยู่บนดอยสูง สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำสวนสัตว์ CHIANGMAI ผ่านสายพานทางเดินลอดอุโมงค์ใต้น้ำถึง 133 เมตร ยาวที่สุดในโลก และสัมผัสกับอากาศหนาวเหน็บติดลบ 7 องศาเซลเซียสที่สโนโดม จากดินแดนล้านนาลงมาภาคใต้ พบกับสวนสัตว์สงขลา ป่าเขตร้อนชื้น สัตว์ประจำถิ่น สมเสร็จและนกเงือก ที่นี่เป็นศูนย์ขยายพันธุ์สมเสร็จ1ใน 15 สัตว์ป่าสงวนของไทย และศูนย์ขยายพันธุ์นกเงือกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย และที่น่าสนใจที่สุด สัตว์ชนิดนี้มีรูปร่างคล้ายวัว มีสีสวยงาม มาจากอินเดีย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานชื่อว่า นิลกาฬ จากภาคใต้ขึ้นไปสู่แหล่งอารยธรรมอีสาน สวนสัตว์รูปแบบทุ่งหญ้าสวรรณาที่รวบรวมสัตว์เด่นในแอฟริกา พี่เบิ่มทั้ง 5 ชนิด คือสิงโต ช้างแอฟริกา แรด เสือดาว และควายป่า จากโคราชไปต่อที่สวนสัตว์อุบลราชธานี สวนสัตว์จังเคิลพาร์ค มีสัตว์แอฟริกาและสัตว์ตระกูลกวาง ละมั่ง เก้ง และเป็นแหล่งอนุรักษ์ต้นยางนามากที่สุดในประเทศไทย มุ่งหวังให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และสวนสัตว์ขอนแก่น ท่านจะสนุกสนานกับสวนน้ำบนภู สนุกกับการเดินชมสัตว์สกายวอล์ก พร้อมสัมผัสความน่ารักของสัตว์ป่าหลากหลายชนิดแห่งทุ่งแสนกวาง และท้ายสุด โครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ทำหน้าที่ช่วยเหลือช้างเร่ร่อน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามวัฒนธรรมของชาวกุย ถึงแม้เวลาจะผ่านมานานกว่า 70 ปี องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ยังคงยึดมั่นอนุรักษ์สัตว์ป่าและธรรมชาติ เพื่อบริการองค์ความรู้และเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับพี่น้องประชาชนต่อไป คุณพร้อมจะไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของสวนสัตว์ไทยแล้วหรือยัง?